ฮัลโหล สวัสดีครับท่านทุกคนนี่กลับมาต่อกับShopperKung React อีกแล้วนะผมพูดเร็วเหลือเกิน <laughs> โอเค กลับมาต่อกับ React นะผม ซึ่งคราวนี้เป็น trailer ของ Resident Evil Vendetta ซึ่งจริงแล้วน้องขอพี่ React มาตั้งนานแล้วพี่ไม่ได้ทำสักที พี่ไม่รู้ว่าหนังมันออกหรือยังแต่ยังไม่ออกมั้ง แต่พี่มานั่งดู trailer แรกตอนนี้ไม่เป็นไร แต่อย่างที่ว่าตอนที่พี่ live stream Resident Evil 7 ไปน้องหลายคนบอกว่าเนี่ยพี่ Resident Evil Vendetta ไอที่เป็นหนัง CG เนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องก่อนภาค 7 เพราะงั้นพี่ต้องดูให้ได้นะครับ จัดไปเราเริ่มจาก trailer ซะก่อนละกัน มาโคดากาวะด้วยเวยของญี่ปุ่นเลยทีเดียว โอ้โอ้ Resident Evil 7 อ่านไม่ออกญี่ปุ่น ว้าว สุดยอด ซอมบี้ด้วย โอ้ Holy shit
A man named Glenn Arias. He took over Neo Umbrella and Tricell's operations.
What the fuck Oh shit
He's a merchant of death.
โอ้โอ้ โอ้ซอมบี้
The wonderful thing about my products
เพียบ ปีศาจ คริส
is that they know the difference between ally and enemy.
คริส
And it's our mission to bring his ass down, not mine. God damn it, Leon!
สองคนนี้ เอ้าเรเบคก้ามาด้วย จะเป็น waifu ของสองคนนี้สินะ Holy shit
Rebecca!
รีเบคก้าโดนจับ Oh my god <laughs>
He's gonna use the trigger virus on New York?
ว้าวลีออนแม่งจอห์นวิกชัดๆส่วนพี่คริสนี่แลมโบ้ชัดๆลีออนแม่งจอห์นวิกชัดๆเลย <laughs> ลีออนแม่งโคตรจอห์นวิกเลยให้ตายเถอะ ว้า
Our time starts now.
โอ้ ไม่ใช่หนังซอมบี้ หรอกหนังแอคชั่น
I want revenge.
ตัวอะไรอีก Let's
Biohazard Vendetta.
ไม่เห็นมันจะเกี่ยวข้องอะไรภาค 7เลย <laughs> อ๋อเดือน 5 โอเคอีกสักอีกนานใช้ได้ โอเคนะก็อย่างที่ว่าพี่ว่าอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ว่าเราหยุดตรงนี้ไว้ก่อน อ่าฮะแล้วเปิดหน้านี้โอเคอย่างที่ว่านะมันก็ไม่ได้แย่นะพี่ว่าจริงมันก็โอเคอ่ะคือเพราะว่าคือมันเป็นแอคชั่นใช่ไหมมันเป็นแอคชั่นก็จริงแต่พี่มองว่าเพราะมันเป็นหนังไงต้องถ้าแอคชั่น entertain คนดูจริงไหมคนดูต้องดูแล้วชอบสนุกกับการดูหนังและหนังเป็นหนังแอคชั่นก็สนุกแล้วจริงไหมอะไรเงี้ยคือก็ คือในคลิป Transformer พี่เคยบอกว่ามันแอคชั่นไร้สาระไปหน่อยนะน้องก็มาบ่นพี่เยอะคือน้องก็ฟังพี่ก่อนน้องชอบมันก็ไม่ได้ผิดอะไรพี่พยายามพูดอยู่บ่อยๆน้องชอบไม่ได้ผิดอะไรอย่างที่ว่าแต่ถ้ามันแอคชั่นซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆมันก็เบื่อจริงไหมแต่ Resident Evil นี่มันก็คือแอคชั่นซ้ำไปซ้ำมาแหละแต่ทีนี้มันขายได้จริงไหมพี่ก็เข้าใจมันขายได้มันถึงทำต่อมันเรื่อยๆไงเข้าใจแต่ว่า ก็ทำไมถ้าชอบก็ชอบไปดิจริงไหมใช่ไหมซึ่งแต่ที่พี่ดูนี่ก็โอเคก็ไม่ได้แย่ซึ่งมันก็เจ๋งตรงที่มันเอาตัวละครเก่าๆที่เรารู้คุ้นตาคุ้นตาคริสลีออนรีเบคก้ามาแล้วในเรื่องเกี่ยวกับข้องกับรีเบคก้าด้วยจริงไหมอะไรเงี้ยรีเบคก้าจะเกี่ยวข้องอะไรแบบว่า เป็นเด็กที่ถูกทดลองหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าจริงๆแล้วตามในเรื่องคือรีเบคก้านี่แบบว่าเรียนข้ามชั้นมาแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ในภาค Zero ก็เลยอายุยังน้อยสุดในทีมใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะงั้นอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับรีเบคก้าเพิ่มขึ้นก็ได้ใน trailer คริสแม่งแบบยังคงเป็น Soldier 76เหมือนเดิมเลยคือสาดปืนไปทั่วส่วนลีออนก็เช่นเคยจอห์นวิกมาเองอีกแล้ว คือมันก็น่าดูอะแต่มันแปลกๆสำหรับพี่นิดนึงแต่ พี่พูดแต่เยอะไปหน่อยโทษทีคือ ขอโทษที่ไม่ขอโทษแล้วกัน <laughs> นะก็คือว่ามันดูน่าดูมันมีซอมบี้ แต่พี่เชื่อว่ามันจะมีซีนตกใจซีนแบบ jump scare แค่ช่วงแรกๆของหนังจริงไหมช่วงแรกๆของหนังแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นไปมันก็จะไม่มีความน่ากลัวก็เป็นแอคชั่นเต็มสูบนะสไตล์เหมือนพวกหนังจอห์นวิกหนังพวกเนี้ยสไตล์เดียวๆกันไปซึ่งก็ไม่ได้แย่พี่ว่าจริงก็ดูได้นะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีทีนี้พี่อยากรู้ว่ามันจะเอาอะไรไปเกี่ยวข้องกับ Resident Evil 7 มากๆพี่อยากรู้เพราะว่าจากที่ดูแล้วดูไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยแต่น้องบางคนบอกว่ามันเกี่ยวนะพี่หรือมันมี trailer ที่2ก็ไม่รู้ ถ้ามี trailer ที่2พี่จะไปหาดูยังไงน้องคอมเมนต์ไปใต้คลิปก็ได้กันพี่จะไปนั่งดูอีกรอบนะครับผมตามนั้น เพิ่งพูดนะ4 นาทีเอง <laughs> reaction เร็วเหลือเกิน4 นาทีเอง <laughs> โอเค spoil Resident Evil 7 ถ้าใครที่ ไม่ได้ยังอยากจะเก็บไว้เล่นเองหรือไม่อยากฟังกดปิดได้เลยนะผมนะ พี่จะ spoil Resident Evil 7 เข้าใจไหม ด่วนถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากฟังกดออกไปเลยหรือปิดเสียงก็ได้หรืออะไรก็ได้ตามแต่ ก็ ทีนี้ ต้องสังเกตไหม Resident Evil 7 น่ะตอนจบอะที่ตัวคนที่ลงมาช่วยอีธานอะบอกว่าเป็น Redfield ใช่ไหม แต่ว่าไม่น่ามันหน้าตาไม่ใช่คริสจริงไหมคือถ้าจะบอกว่าเขาเปลี่ยนโมเดลทำไมถึงไม่เปลี่ยนโมเดลในเวเนต้าไปด้วยจริงไหมเพราะว่าเวเนต้ายังใช้หน้าคริสที่เรารู้จักของภาค5ภาค6อยู่เลยจริงป่ะยังเป็นทรงภาค6เลยด้วยซ้ำเป็นทรง skinhead หน่อยๆจริงไหมอะไรเงี้ยยังเป็นภาค6อยู่ด้วยซ้ำแล้วทำไมภาค Resident Evil 7 ถึงกลายเป็น Redfield แล้วทำไมถึงใช้ทำไมหน้าตาถึงไม่เหมือนคริสคือจะบอกว่าถ้าเปลี่ยน engine คือเปลี่ยน engine ยังไงมันก็ต้องมีเค้าโครงหน้าตาเดิมจริงป่ะอย่าไปเทียบกับดันเต้ใน Devil May Cry แล้วกันแต่มันก็มันควรจะมี ความแบบว่ารู้สึกที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นคริสจริงไหมขนาดลีออนยังรู้สึกความเป็นลีออนจริงไหมถึงแม้ว่าภาค4ภาค6จะดูต่างกันสักนิดนึงแต่ก็ นะคือ ใช่ไหมเพราะงั้นเลยสงสัยว่าไอ้คริสเรดฟิลในภาค7อ่ะเป็นตัวปลอมเห็นไหมอย่างที่ว่านะผมนะเพราะโอเคจบ spoil ใน Resident Evil 7แล้วกัน ตามนั้นก็หนังเมื่อกี้เห็นบอกว่าฉายวันที่ เดือน5ใช่เดือนที่5ใช่ไหมงั้นก็เดี๋ยวติดตามกันทีนึงแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะพี่เชื่อว่าน่าสนุกน่าจะสนุกกว่า Resident Evil ภาคหนังกันแล้วกันแล้วที่อีนางมิลาโจโววิชเล่นแล้วกันแล้วว่าอันนั้นแม่งอุตสาหกรรมครอบครัว <laughs> คือผู้กำกับก็ผัวมันตัวเอกก็เมียมันรูปเอามาแสดงด้วยอะไรเงี้ยจะแม่งน่าเกลียดชิบหายเลย หนังแม่งเละหมดเลย อันนี้อย่างน้อยก็คือคงอยู่ในจักรวาลของ Resident Evil ได้เต็มที่นิดนึงจริงไหมงั้นอยากอย่างที่ว่าน่าดูมาก ถ้าเกิดว่าในหนังเกิดมีพูดถึงแบบว่าโปรเจกต์เอเวอร์ลินไอโปรเจกต์เด็กของ Umbrella ที่ว่าอะไรนะเกี่ยวข้องกับภาค 7 ด้วยยิ่งเจ๋งที่ว่าจริงไหมให้มันเชื่อมต่อกันแล้วมันที่สนุกพี่บอกตรงพี่ยิ่งชอบ เพราะอย่างว่าจริงต่อให้ภาค 6 มันจะดูวุ่นวายระเบิดระเบ้อก็ยังไงก็ตาม แต่มันก็จะมีเหตุการณ์ให้มันไปต่อได้ทีนี้มันก็คนก็อยากติดตามภาค 7 ก็ไม่ต้อง reboot ก็ได้ก็ไปต่อเลยก็ได้จริงๆแค่ว่า tone down ความระเบิดระเบ้อลงให้มันเป็นรู้สึกถึง Resident Evil Resident Evil คือ คฤหาสน์บ้านใช่ไหมที่มีปีศาจคือจริงชื่อภาษาญี่ปุ่นชื่อ Biohazard นั่นแหละก็คือมันควรจะเกี่ยวข้องกับพื้นที่ปิดพื้นที่แคบที่มีปีศาจมีผีมีซอมบี้จริงไหมเหมือนภาคแรกที่อยู่ในคฤหาสน์ภาค 2 อยู่ในเมืองใช่ไหมในเขตหนึ่งของเมืองแล้วก็มีลงไปใต้ดินใช่ไหมอะไรเงี้ยภาค 3ภาค 4 นี่เป็นเมืองเลยเป็นเมืองที่เราไม่รู้จักอยู่ดีๆมีอะไรนะมีปรสิตโผล่มาเฮ้ยสนุกจริงไหมล่ะภาค5ภาค6อาจจะดูล้นๆไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแต่ยังว่า อย่าลืมว่าภาค5ภาค6มันขายได้ดีที่สุดจริงไหมมันถึงแม้ว่าเราบอกว่าโอ้ยภาค1ดีสุดเจ๋งสุดภาค7ดีสุดเจ๋งสุด แต่อย่าลืมครับน้องยอดขายภาค 6 กับภาค 5 แม่งดีสุดในซีรีส์นะรู้ป่ะ เพราะงั้นอย่างที่ว่าก็เหมือนกับหนัง Transformer นี่แหละถึงพี่จะบ่นว่าหนังมันห่วยแตกหนังมันไร้สาระก็ยังไงก็ตาม หนังมันขายได้ เพราะงั้นจะซีเรียสทำไมจริงป่ะ ก็เหมือนถ้าเกิดสมมติว่า พี่ทำวิดีโอกากๆแล้วพี่ขายได้พี่ก็โอเคจริงไหมอะไรเงี้ยเออ แต่พี่ทำวิดีโอเต็มที่นะรู้ป่ะเออทำวิดีโอเต็มที่นะไม่ใช่ว่าทำเล่นๆนะบอกไว้ก่อนพี่ทำจริงจังนะรู้ป่ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเสียถึงตัวเองนะแหมโอเค ตามนั้นจบเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะผมจะติดตามกัน trailer ต่อไปพี่เปิดรอไว้แล้ว เดี๋ยวมี trailer ต่อๆไปมาดูเรื่อยๆนะผมโอเค เจอใหม่ part หน้า บ๊ายบายผมโชคดี เย้
Over the rainbow, glorious night. It's light in our dreams, and I hope we're alright. We're all the same and from another world. We don't belong here anymore. Look over there, it's gone.